สวัสดีครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไป เอา รถของป๋าก๊อต เป็น ที เอฟ อาร์ ตัว Adventure ยกสูง ไปทำโปร่งล้อมา นี่ก็ รออยู่บอกว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้ว ใช่ มาแล้ว ป๋าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปเอา รถกันเลยเปล่าหรือว่าไง โอเค let's go ถึงแล้วครับ ไปลงไปดู นี่ เสร็จแล้ว รอไหม ยอดลุงวันสวัสดีครับนี่ครับเจ้าของสำนัก
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงถวัน
<laughs> ครับผม
นี่นี่นี่ผลงาน
นี่แหละครับสุดยอดเลยครับ
ผลงานสร้าง นี่งานสร้างนะครับ
ครับ
สำหรับไอตัว อ่าแอดนะ
Adventure งานให้ลูก
ตัวที อาร์ ตัว ที อาร์
ครับ ทีเอฟ
แจ๋วเลย
อาร์
ตัวแจ๋วเลยแจ๋วเลย
เนี่ยครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับ แบบเหลี่ยมครับ
นี่สร้างสร้างสร้างใหม่หมดเลยเนาะ
ใหม่หมดเลยครับ เดี๋ยวก็อย่าไปเยี่ยนออกให้
ได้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  โอ้โหสวปเปอร์
นี่เลยนะครับตรงนี้เลยนะ ต่อไม่ผ่านนี่ไม่ได้แล้วนะต้องต่อผ่าน
อืม นี่คันนี้มารอขึ้นงานอยู่ สวยอ่ะ
เนี่ยตอนนี้กำลังทำ
แนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อยอ่าแนะนำหน่อย
ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ ตอนนี้ก็ มีไซส์เรียว
อ่า
เราก็ทำ หลบไซส์เรียวเขาไม่ถอด
สายเลียวติดเขาทำมา
เขาทำมา
ให้เราหลบโป่ง
ใช่เราทำโป่งที่ล้อมันกระเด็นกระดอน นี่ก็จะจบแล้ว งาน โอเคไหมป๋า
โอ้เยี่ยมเลยชอบเลย
โอเคไหมป๋า
หาอะไรมาปิด ให้เขาปิดอะไรไปเลย จบเลย ผมเริ่มหายาง หยอดกาว
เดี๋ยวผมจะเอากระไดออกมานี่เลย
เออ
แล้วก็ตีข้างไว้
ใช้เดียวใช้เดียวใส่อีกเออได้
ตีข้าง
โอ้โห
เอส
สวยสวย
รายการละมาเนี่ย
ฝากร้านหน่อย
ร้านถวัลย์สี่คูณสี่ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
บางบอนสี่ครับ
อ่า
ได้เลยครับ
ใครนี่นี่นี่ใครสนใจนะเดี๋ยวผม
มาเลยครับปักหมุดได้เลยครับ
ทิ้งเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้
ครับบางบอนสี่ครับ
อ่านี่นี่นี่เบอร์ครับนี่เบอร์ครับ อ่าทำโป่งโป่งล้อนะ
ครับ
โป่งเย็บ
ล้อเกี่ยวกับไฟเบอร์ไฟเบอร์หมดเลย
วงเย็บ
อ่า
ไฟเบอร์หมดเลยครับ
แก๊ปหน้า
แก๊ปนมแก๊ปหน้ามีไฟครับมีแก๊ปหน้าครับ
อันนี้ทำรถสูงด้วยเปล่าหรือว่ารถรถเตี้ยก็ทำครับ
ได้ครับได้หมดครับ
ได้หมดนะ
รถเตี้ยก็มาเยอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่แก๊ปแก๊ปสวย
แม็กมันขึ้นจับไหมแม็ก
ไหนไหนดูหน่อย
เจม
อันนี้มันใส่ข้างหน้าข้างบนแล้วหันไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
นี่โชว์ของกันหน่อย
นี่ สวยสวยงาม
เอารูปด้วย ของรุนครับตัวนี้ของรุนเลยครับ
สวยสวย
ของรุนครับ
ใครสนใจนะครับ ติดเชิญติดต่อได้นะผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะบางบอนสี่ลุงถวัลย์
ตอนสี่ปักหมุดมาได้เลยครับรถเตี้ยก็ได้ครับ
อ่า รถเตี้ยก็รับครับ
มีหมดนะครับทำได้หมดครับ รถเตี้ย
นี่นี่นี่ป๋าชอบเลยชอบเลย โอเคครับ โอเคขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ